สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตาความรักความสัมพันธ์นะคะ ประจำเดือนธันวาคมของคนราศีกุมภ์นะคะ พลังงานนี้เนี่ยอาจจะมีการสลับกันในตัวตนของคุณและตัวตนของเขานะคะ แล้วก็ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจกดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ตรงกับใครก็ได้เนาะ เพราะมันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ ขออภัยที่มาช้า แต่ว่าคำทำนายนี้นะคะ จะอยู่ไปจนถึงประมาณกลางเดือนมกรานะคะ ไม่เกินวันที่ สิบห้า นะคะ ขออภัยที่มาช้าจริงๆ แล้วก็เดือนนี้นะคะ ไม่มีในเรื่องของอ่าคนรักเก่าเนาะ การพยากรณ์คนรักเก่าของแต่ละธาตุนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานวันนี้ก็จะเป็นพลังงานของคนโสด คนมีแฟน คนมีคนคุย คนมีสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ก็คือรวมๆทั้งหมดที่เป็นในเรื่องของความรักเนาะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าคนราศีกุมภ์ในเดือนส่งท้ายปีนี้ เดือนส่งท้ายปีนี้เป็นยังไงนะคะ The Empress ว้าว คนราศีกุมภ์ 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 จะสะดุดรักใครหรือเปล่าเนี่ย มีโอกาสเจอเจ้าของหัวใจนะคะ ใครนะ ใครนะ จบเพื่อที่จะเริ่มใหม่ The Tower ค่ะ The Tower The Tower มีการเริ่มต้นใหม่ ของความรักที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น ถ้าแบบพูดภาษาแบบว่าแม่การะเกดเลยก็คือเป็นบุพเพสันนิวาสอะไรประมาณนั้นอะ คือความรักก่อนหน้านี้มันอาจจะจบ จบแบบพังพินาศเลยอะ เออ พังพินาศเลย พังพินาศแล้วในช่วงเดือนธันวาคมนี้เนี่ย มันเป็นลักษณะของการเปลี่ยนถ่ายพลังงานนะคะ คือแบบว่าเหมือนคุณเคยเจอความรักที่มันเจ็บมากๆมาแล้ว แล้วคือถึงเวลาแล้วที่คุณจะเริ่มใหม่ เป็นการเริ่มใหม่ที่คุ้มค่านะ เออ เป็นการเริ่มใหม่ที่คุ้มค่า เพราะว่าจบจากสิ่งนั้นไปแล้วอะ เหมือนเคลียร์พลังงานเดิมๆอะค่ะ เคลียร์พลังงานเดิม พลังงานเก่าไป เพื่อที่จะมาเจอคู่บุญคู่บารมี เออ คู่บุญคู่บารมีนะคะ เป็นคนที่คุณเนี่ยอาจจะรอมานานแล้ว จะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ ใครที่เป็นคนคุยอยู่มีโอกาสปรับสถานะ เลื่อนสถานะนะคะ จากเพื่อนเลื่อนไปเป็นแฟนเน่ จากคนคุยเลื่อนไปเป็นใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในใจคุณอะไรอย่างนั้นนะคะ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาขึ้นน่ะ หรือปัญหาอะไรที่มันเคยมีแล้วมันคาราคาซัง คือมันจะจบ มันจะจบ บางคนบอกว่าจบของฉันคือการเลิกกันนะเธอ เลิกกันส่งท้ายปีอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดซะว่าถ้าไพ่ขึ้นอย่างนี้ก็ให้คิดซะว่านั่นคือพลังงานที่มันไม่คู่ควรกับคุณไง ถูกปะ เออ มันไม่คู่ควรน่ะ อุ๊ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างพัฒนาอย่างรวดเร็วเหมือนแบบว่า เออ บุญกรรมแต่ชาติใดทำให้เราไม่ได้มาพบกันอะไรอย่างนั้นนะคะ เป็นฟีลแบบว่า เออ เจอ soulmate อะไรอย่างนั้นน่ะ คุณจะพัฒนาเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบก้าวกระโดดอะ รู้จักกันแบบแค่เพียงสบตากันอะไรอย่างงี้ ก็รู้สึกเหมือนแบบ อู้ รู้จักกันมานานแล้ว ฉันทำไมรู้สึกแบบเหมือนรู้จักคนนี้มานาน คุยแล้วถูกคอจังเลย คุณจะเจอคนประมาณนี้นะคะ ในช่วงเนี้ย แล้วยิ่งคือแบบเราออกคลิปในช่วงคาบเกี่ยวอย่างเงี้ย ในถึงเดือนมกราคุณอาจจะเจอเขาในช่วงหยุดปีใหม่ก็ได้นะ ไปเคาน์ดาวน์อะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้คือฉันชงให้นะ ฉันอยากให้เธอเจอ <laughs> เพราะว่าบางคนเนี่ยก็คือแบบว่าปากบอกไม่เหงานะ แต่ใจคือเหงาเหงา อ่ะ ไพ่นี้ขึ้นมา ขึ้นมาแบบเราไม่อยากให้ดูแล้วก็ไม่อยากอ่านด้วย อ่า เอาเป็นว่าเราจะอ่านไปในเชิงบวกๆกันแล้วกันนะ ถ้าเป็นในเชิงบวกๆคือคุณจะเจอคนที่เป็นมีความต่างกับคุณหน่อยนะคะ คุณจะเจอคนที่มีคนต่างกับคุณหน่อย คืออาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนา ต่างวัย อาจจะโตกว่าหรือเด็กกว่านะคะ คือมันจะมีความต่างกันมากอะ ต่างกันระดับหนึ่งเลย แต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบว่าเฮ้ยเจอกันแล้วแบบมีความรู้สึกว่าทำไมคนนี้เวลาเจอแล้วอะ พอมันมีความต่างกันขนาดเนี้ย ทำไมยังมีคน support ทำไมยังมีคนสนับสนุนให้เราแบบ เชียร์ให้แบบว่าคุยกัน คือเหมือนประมาณว่า คนรอบข้างก็เห็นดีเห็นงามด้วย เห็นปะ เออ อุ๊ย อุ๊ย มันไม่โฟกัส โฟกัสแล้ว นี่ไง คือคนรอบข้างก็คือแบบว่า support อะ คนรอบข้างก็ support เออ เฮ้ย ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย เอาดิ คุยเลย อะไรอย่างงี้ แต่ถ้าอ่านในมุมของอีกมุมหนึ่งที่ ทุกๆครั้งที่เราอ่านไพ่เราจะไม่ค่อยอยากอ่านเลย <laughs> สำหรับความรักเลยก็คือ อ่า บางคนมีเกณฑ์ที่คนเก่านะคะ คนเก่าจะกลับมา แต่ต้องเป็นคนเก่าที่ห่างกันไปไกลแล้วนะ ไม่ใช่คนเก่าที่เพิ่งเลิกกันเมื่อเดือนสองเดือนนะ ไม่ใช่นะ เออ เป็นคนเก่าหรือคนรู้จักเก่า คนอาจจะเป็นคนที่เคยเจอกันมาแล้ว แล้วอยู่ดีห่างกันไปแล้วมาเจอกันอีก แต่คือในพอไปอ่านในไพ่ของความรักปุ๊บ มันมีโอกาสสูงมากที่จะเป็น คนรักเก่า วนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับใจคุณว่า คุณจะก้าวเปิดใจและก้าวไปต่อกับเขาไหม หรือว่าถ้าใครที่มันจบแบบแย่ๆ จบแบบ toxic อะ ก็คืออย่ากลับไปเลย เหนื่อยเปล่าๆ ไปหาป้ายหน้าดีกว่า ถ้าเขาใช่อ่ะ ยังไงเราก็จะเห็นความดีเขาเองแหละ อุ๊ย พอพัฒนาเร็วแล้วก็คือไปไกลถึงขั้นแบบว่ามีการเฉลิมฉลองเลยนะ เออ ชื่นมื่น เป็นความชื่นมื่น เป็นความแบบว่า เอิกเกริก เป็นความอบอุ่นหัวใจอะไรของคน คือเราบอกเลยนะว่าคนคนเนี้ย ที่เข้ามาเนี่ย หรือบางคนนะคะ บางคน บางคน บางคนที่เป็นคนคุยก็คือมีโอกาสขยับสถานะ แล้วก็คือแบบเหมือนทุกอย่างมันกล้า ก้าวไปเร็วมาก หรือบางคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ คนราศีกุม บางคนที่มีครอบครัว มีคนรักอยู่แล้ว ชีวิตตอนนี้คือเหมือนแบบว่า เหมือน เหมือนกลับมา สิบสี่ อีกครั้ง เหมือนจีบกันใหม่อะไรประมาณนั้นอะ เออ เหมือนจีบกันใหม่นะคะ เหมือนความสัมพันธ์มันกระชับขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ คนโสดนี่นั่งยิ้มแล้วอะ มาจริงหรือเปล่า ฉันรอมานานแล้วนะ อะไรอย่างนี้นะคะ โว้ มันเป็นเหมือนรางวัลชีวิตอะ มันเป็นเหมือนรางวัลชีวิต The World สิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่คุณอยากได้ ที่คุณอยากเคยคิดไว้อะไรอย่างเงี้ย ความอิสระ ความอะไรก็แล้วแต่ คือคนราศีกุมเนี่ย เป็นคนมีความรักอิสระในตัว อยู่ในระดับหนึ่งที่เรียกว่า อ่า บางคนเนี่ย เป็นถึงขั้นแบบ รักอิสระมาก อิสระในที่นี้ถูกเคลือบด้วยคำว่า introvert เออ บางคนเป็นขนาดนั้น คือแบบว่ารู้สึกแบบอยากมีแฟนนะ แต่ไม่ ไม่ ไม่อยากโดนควบคุมอ่ะ ไม่อยากแบบเธอทำอะไรอยู่ เธอกินอะไร เช้านี้เธอกินอะไร คืออยู่ในช่วงจีบกันน่ะ อย่าถามจิกขนาดนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังมีความอิสระในตัวเองอยู่เนาะ เป็นช่วงที่คนราศีกุมค่อนข้างสุขกายสบายใจ ไม่รู้สึกถูกกดดันนะคะ สิบถ้วย โห คนราศีกุมคือถามจริงเหอะ ธันวานี้หรือประมาณต้นปีหน้าจะแต่งงานเหรอ ถามจริงๆ ถามจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมานี่คือแบบว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เดินรวดเร็วมาก แล้วคือแบบว่า happy ending อะ เออ happy ending มาก มันจะจริงหรือเปล่า ขออ่านสองอีกสองใบสิ เขามาแล้วมันไม่มีทางเลือกแล้วแก มันทางตันแล้ว แกหนีไปไหนไม่พ้นหรอก เออ มันควรหยุดพักได้แล้วความเหงานี้อะไรอย่างเงี้ย คือต่อให้จะหนีแค่ไหน คือตอนนี้หนีไม่พ้น เพราะมันจะมีบางคนที่แบบว่า โอ๊ย ไม่เอา ฉันไม่อยากมีความรัก เหนื่อยตัวรำคาญใจอะไรอย่างนี้นะคะ คือจะบอกเลยว่าอันเนี้ยคุณหนีไม่พ้น หนีไม่พ้นแล้ว จับได้ไล่ทันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จงยืนอยู่อย่างมีความสุขเพื่อให้เขามาจับ อี รู้สึกริษยาคนราศีกุมขึ้นมาทันทีนะคะ <laughs> คนราศีกุมบอกขอให้มาสักทีเถอะ รอมานานละ มัน มันช่วงแรกๆอะค่ะ ที่มันเกิดขึ้นอะ มันจะมีความแบบว่า ไม่ ไม่ค่อยนิ่ง ไม่ค่อยปกติอะ มันจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า คือตัวคุณเองอะ พอ พอมันเป็นอะไรที่มันรวดเร็วอย่างเงี้ย บางทีตัวคนราศีกุมเองอะค่ะ จะรู้สึกว่ายังไม่อยากบอกใคร ยังอยากอยู่เงียบๆ หรือบางทีเนี่ยคุณพยายามปกปิดเรื่องเนี้ย จริงๆก็ไม่ได้ปกปิดหรอกนะ แต่มันเป็นฟีลเหมือนแบบว่า ก็ไม่ได้อยากเปิดเผยกับใคร ก็คือแบบคุยแบบนิ่งๆอะ นิ่งๆ สบายๆ ชิลๆ เป็นตัวของตัวเอง ไม่ได้รู้สึกว่า ฉันจะต้องประกาศนะ เอ้ย มีแฟนแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่คือเหมือนกับว่า ยิ่งคุณนิ่งเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งพยายาม พยายามอยากเข้ามาอยู่ในสายตาคุณ พยายามอยากแบบว่า เฮ้ย คุยกันนะ อะไรอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ คือแบบว่ามีความดื้อ มีความตื้อ มีความอะไรอย่างเงี้ย เหมือนน้องแมว เห็นไหมคะ คือคนหนึ่งก็ใช้สมาธิสุดฤทธิ์สุดเดชเพื่อเพ่งอะไรสักอย่าง แต่คืนนี้ก็แบบว่า โอ้ มาทำก่อกวนเนาะ อยู่ในสายตาตลอดเวลานะคะ ใดๆ ใดๆเนาะ หรือถ้าเป็นคนเก่า คนเก่าบอกว่า เฮ้ย ทำไมเธอไม่อ่านถึงเรื่องคนเก่าเลย อ่านจะมาจะจบคลิปแล้วเธอไม่พูดเรื่องคนเก่าเลย คือคน คุณอาจจะได้สาร ได้สารมาจากคนอื่นอีกทีนึง หรือบางทีเนี่ยมันเห็นผ่านๆตา ผ่านโซเชียลว่าแบบ เฮ้ย เขาโสดเว้ย เขาอย่างงู้น เขาอย่างงี้ หรือบางทีเขาก็จะโผล่ทักเซฮัลโหลมา เพื่อให้เขาได้มาอยู่ในสายตาคุณ หรือ ยังไงก็ได้ให้เราได้ยินข่าวสารเขาอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ แอบมึนอยู่นะ เรามาดูไพ่ Romance Angel กันดีกว่าว่าต้องการบอกอะไรคนราศีกุมจ้า จริงๆกุมบอก ฉันควรออกไปตั้งแต่ที่บอกว่าฉันจะมีใครสักคนแล้ว โอ้ย soulmate หยุดคลิปแล้วตรงนี้เลยได้ไหม หยุดคลิปตรงนี้เลยได้ไหม คุณจะเจอ soulmate เจอ soulmate แล้วยังอยากให้อ่านอะไรอีกงั้นหรือ มันก็ไม่แปลกเนาะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น soulmate อะ มันค่อนข้างจะก้าวเร็วอะค่ะ ก้าวเร็วมาก โอ้โห เฮ้ย คนราศีกุมถามจริงๆนะ เธอจะแต่งงานแล้วจริงๆหรอ คนราศีกุมคะ เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ไปจนถึงประมาณมกราช่วงเวลาของการ ช่วงเวลาของพยากรณ์ไพ่ใบไพ่ชุดนี้นะคะ ก็คือคุณมีโอกาสเจอ soulmate มีเจอคนเจอคู่แท้ คู่ดวงใจนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะแบบว่า happy ending อะ นึกออกไหม happy ending แล้วก็มีโอกาสได้ไปใช้ชีวิต ได้แบบว่าได้มีเวลาได้ศึกษากันและกันอะไรอย่างนั้นนะคะ เราไม่มีอะไรจะบอกคนราศีกุมนอกจากว่าให้รักอย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รักเขาเท่าไหร่ขอให้รักตัวเองให้มากกว่าเสมอๆนะคะ ขอให้คนราศีกุมโชคดีค่ะ ราศีกุมบอกฉันโชคดีอยู่แล้ว ขอให้ไม่เหงานะคะ ขอให้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ Happy Ending ทุกๆเรื่องนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ประจำเดือนธันวาคมนี้มีเท่านี้ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ